มาทาลอนหายตัวไซรานหายตัวโอ้สเปลเราไม่ค่อยดีเลยว่ะเอ้เราน่าจะลากเลือกสกิสอลติเมทของศัตรูได้นะหมายถึงแบบเอาออกมาสองอันเลยอ่ะหอันนี้แม่งคุดโกงหอาลิอาคาลีได้อาลิโอ้แม่งพุ่งแบบมันพุ่งอยู่แล้วสองป่ะแล้วแม่งก็พุ่งอีกอ่ะมันไม่ปิงนะเนี่ย ห้ารอบอ่ะอาคาเรียไอตีแรงกว่ากานนม <Even> <does> ถอยถอยถอยอ๋อไอพี่ <Don 't S 1> ตาย OI! Oh, oh. An Minion, องอไอ้นี่วะก็มาดีครับเฮ้พอกอนพอกอน แม่เอ้ยหมีแม่งมาเฮ้ยทำมัตเตียมัตเตียเอามาตะนี่จะโหดมากเลยนะเว้ยจะปิ้งปิ้งแล้วหา อะไรครับเนี่ยีคือก็เปิดปิดอ้าวอะไรอะคาริแม่อย่างมั่ว บอสเนี่ยบอสเนี่ยบอสเนี่ยฆ่าแม่งไงเนี่ยเฮ้ยช่วยดยวิแตกแม่งตินมาหนิครับโอ้ย <c oughs> เฮ้ยเกมนี้ทรงมาดี มครับเออผมสามโอติเมตมันก๊อบออติเมตเพื่อนไม่ได้หรอเนี่ยถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวหายตัวเลยไนช็อตไงล่ะ หันมาหน่อยหันมาหน่อยสามสอ,อาทางทำเป็นแคมมาหน่อยพี่โอ้ยไม่ได้วะเฮ้ยไปไหนยุ่งนี่

มีเวลาจำกัดด้วยโอ้โหโอเคเอาเชนไหมเชนละกันไปซ้อนเพื่อน er อยากได้โชกเกตมิดฟอร์โหยูมี่มิดฟอร์ยูมี่ยูมี่เข้า,เ,<ร>าเข้า,<ร>าไปสิงเดี๋ยวเดี๋ยวของเราอ่ะลองคีเอ็ดก่อนนะลองคีเอ็ด <ไป S 1>

คือของเราแว่ง่ิเอ้ยแต่ว่ายูมี่มาเกาะเราได้นะยูมี่มาเกาะเราได้แล้วเราแบบอันติไปอ่ะมันจะกลายเป็นว่า2คนอ่ะเทเลพอร์ตไปพร้อมกันเฮ้ยท็อปหรือเปล่านี้โอ้ยเซฟเครไม่เป็นไรเพื่อนเซฟตี้ชีวิตอยู่มันมาไม่ได้แม่งจับ เราเกาะเพื่อนแล้วกดอ,อัลติเมทกลับมาได้ปะวะเป็นจะเป็นยังไงวะอยากรู้เจ็ดเจ็ดสิบวิ

I'm great. I am God. Come get me. Look out. Surprise. Uh, go. <laughs> oh, be up. <laughs> <laughs> nice. ออไอนี่ก็ต้องช่วยใครดีวะช่วยคนไหนดีวะไปนี่วยนี่นี่ว้ายจับเลยเออเฮ้ย

disconnected